สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนของร้านสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีแต่มานำเสนอนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีแตนซิ่งนะครับ เอาใจสายเตี้ยเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า สิบเอ็ด แรงนะครับ เดิมแน่นนิ่มนะครับคันนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ slow นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ slow นะฮะ สีสันสวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้รถไม่ผุนะครับ เป็นสีเขียวทหารนะครับ สีเขียวทหาร เหมือนกระบะเป็นกระบะไม้นะฮะ สามารถเปิดได้สามทิศนะครับ ฝาข้างสามารถเปิดได้สามทิศเลยนะครับ อันนี้ อ่า นี่ครับ ดูเป็นชัสซีนะครับ สวยอยู่นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตลองขับให้ดู นะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ขนหญ้าขนฟาง ไม่ต้องโยนให้เหนื่อยเลยนะครับนี้ ก็เป็นอีแตนเตี้ยนะครับ พี่น้องท่านใดหาไว้ใช้งานก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ โอ้โหวิ่งดีมาก ขับดีวิ่งดีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มาแล้วไอตัวแรงมาแล้ว เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณครับ